ถึงจะอยู่สุดล่าฟ้าดิน แม้จะสิ้นสิทธิและเสรี แต่วันนั้น ใจฉันยังคงที่ ความรักความภักดี ไม่มีสิ้นสลาย
ถึงโลกแตกแหลกเป็นผงขี้ รัก เต็มปีไม่รู้ ใคร ชีพถูกฝัง ความรักยังไม่ไหว เคียงคู่เธอมีใคร อยากวิญญาณไว้เตือน ด้วยความรักไม่รู้จบแม้พื้นดินกบ โธ่ แอน แอนนี่กิ่งไปไหนอ่ะ แอน ใครบอกจะอยู่กับกิ่งใคร ใครจะอยู่กับกิ่งตลอดไป ใครจะพาไปเกาะล้าน ทำไม ทำไม
จะสมหวัง
เฮ้ย ปักกิ่ง
อืม
เป็นไรเพื่อน
โหเรา เราไม่เหลือใครแล้วอะ จริงๆเราแบบ โคตรเซ็งเลย
เฮ้ย มีอะไรทำไมหมกตัวอยู่คนเดียวเนี่ยมีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกเอาเพลงว่ะ ด้วย
เฮ้ย
โอ้โหมึงเปิดเถอะนะ
หยุดก่อน ม
ด้วย
ึงใจเย็นๆสิ
โอ้โหนายไม่เข้าใจ
มีอะไร
นายไม่เข้าใจเราหรอก แอนนะ เขา บอกว่าเราเข้ากันไม่ได้อะอะไรอะ บอกว่าเรา เราไม่ดีอะทั้งที่เริ่มต้นเราก็ไม่ดีอะ ตอนนี้เราก็ไม่ดี ตอนแรกเราก็ไม่ดีเราเป็นคนที่ไม่ดีเสมอต้นเสมอปลายแต่ เขาทิ้งเราอ่ะ
เอาหน้าใจเย็นๆเพื่อน
โอ้โหไม่ไหวแล้วอ่ะบอส
ใจเย็นๆใจเย็น
เซ็งมากเลย นี่นะ ต่อไปนี้นะ เรานะจะไม่ให้อภัยผู้หญิงสักคนหนึ่งเลยเราจะไม่สนใจผู้หญิงมันเลย ทำกับเราดูทำกับเราเราเจ็บว่ะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน จะให้อภัยผู้หญิงไม่ได้เลยเหรอ ทำไม มีอะไรเพื่อนบอกเราได้
จริงนะ เราบอกกับนายเลย เราจะไม่ให้อภัยผู้หญิง ผู้หญิงบนโลกนี้อีกแล้วเนี่ยไม่ให้อภัย
เฮ้ย
จริงๆไม่ให้อภัย
ใจเย็นๆ เราก็อยู่ได้ เรายังโสดเลยเนี่ย เห็นไหม
โอ้โหเราเราไม่ชินกับการโสดนะเพื่อน ดูหน้าตาเราดิเราไม่ชิน
นายดูเราสิ เรานะ พ่อแม่ก็อยู่ไกล พี่ก็อยู่ไกลมาก อยู่ต่างประเทศเลยนะ แต่เราก็อยู่คนเดียวได้ เรายังมีพี่ที่โบสถ์คอยดูแล นายก็ต้องอยู่ได้
เหรอเรา เราไม่ชินกับการอยู่แบบนี้ว่ะเพื่อนเรา เราชินอยู่กับแฟนเราชินอยู่กับผู้หญิงอ่ะเรา เราเกิดมาเพื่อแบบเนี้ยเราเกิดมาเพื่ออยู่กับผู้หญิงแบบเนี้ยจริงๆแต่ แต่พอเราไม่มีใคร อยู่ไม่ได้อะเจอแต่ผู้หญิงทรยศแทงข้างหลังเราอ่ะเราเสียใจว่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เราจะพานายไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกหักหลัง ถูกทรยศ ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ
โหแล้วเขา เป็นยังไงวะเนี่ยเขา เขาคงรับเขาก็คงเป็นอย่างเราแหละคงเกลียดคนทั้งโลกแน่เลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่จริงเพื่อน ถึงเขาจะถูกทรยศถูกทำร้าย แต่เขาก็ยังให้ความรักกับทุกคนบนโลกใบนี้ได้
ฮะ ใครวะ เจ๋งโคตรอ่ะ
พระเยซูไงเพื่อน พระเยซู ตายเพื่อเราทุกๆคน
อืมจริงเหรอ
ใช่ พระเยซูถูกทรยศและหักหลัง
เฮ้ย เราว่า เราอยากเจอผู้ชายแบบนี้อ่ะแบบ ใจเขาหล่อมากเลยอ่ะ เออเออเฮ้ยเราอยากเจอเราอยากเจอ
กิ้ง ลองเอามือมานี่ดิ
เฮ้ย ไม่ใช่ตุ๊ด
ไม่ใช่ เรากำลังจะบอกว่า เมื่อเราเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าจะทรงอยู่ในใจเราทุกคน ความรักของพระเจ้าอยู่ในนี้ และประสงค์ให้เราส่งต่อความรักออกไปถึงผู้อื่น เพื่อพวกเขาจะได้พบความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ซ่อนอยู่เป็นพลังในชีวิตผู้เชื่อทุกคน
เออเออ เออเรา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 ว่าเรา เราอยากรู้จักพระเจ้าแล้วเราอยากเจอรักแท้ของพระเจ้าแล้วล่ะ พาพาเราไปรู้จักบ้างดิเราอยากรู้จักแล้ว
โอเคนะครับ
เออ
แต่ก่อนอื่นนะ
เออไปเออไปไป
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนอื่นอะช่วยปิดเพลงโบราณโบราณนี้เลยว่ะ
เอาไป เฮ้ยนี่เพลงทันสมัยเลยนะเนี่ยตอนที่พ่อเราจีบแม่เรานะก็ใช้เพลงนี้แหละ
โหยเก่าโคตร
ทำไมอ่ะ เอาเหรอเออปิดก็ปิดปิดก็ปิดปิดไป เราพร้อมแล้วไปหาพระเจ้ากัน
ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืน